สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบห้า ธันวาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่องานนี้อาโมริมรับได้ถ้าโดนสโคสับชี้ถ้าผีชนะก็จบนะ เมื่องานนี้โรเบนอาโมริมหัวหน้าโค้ชของแมนยูได้กล่าวว่าคำวิจารณ์ของอดีตนักเตะระดับตำนานนั้นเป็นเรื่องที่คาดหวังได้ เพราะสโมสรทำผลงานได้ต่ำกว่าที่คาดหวังในครั้งนี้อยู่แล้ว โดยปีศาจแดงเองจะลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกกับทางด้านของฝั่งบอร์นมัธในช่วงจันทร์นี้ โดยที่รู้ดีนะว่าชัยชนะจะทำให้พวกเขานั้นรั้งอยู่อันดับที่ หก อันดับแรกเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกัน ทีนี้น่าประหลาดใจก็คือนี่จะเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่สิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะพ่ายต่อทางด้านของฝั่งคริสตัลพาเลซ ศูนย์ต่อสี่ ซึ่งเกือบจะทำให้เอริกเทนฮากถูกปลดจากตำแหน่งก่อนที่จะคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ในท้ายที่สุดแม้ว่าจะเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งสำหรับทางด้านของฝั่งอาโมริม แต่มันก็เป็นก้าวที่ถอยหลังอย่างมากจากยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ซึ่งก็แมนยูเองไม่เคยจบอันดับที่ต่ำกว่าที่สามเลย ตั้งแต่คว้าแชมป์ครั้งแรกในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสาม จากมุมมองนี้เองพอลสโคจึงได้โต้แย้งในพอดแคสต์ The Good The Bad and The Football ของเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าอาโมริมนั้นไม่ใช่คนที่เหมาะสมที่จะเข้ามาคุมทีมเก่าของเขาเพราะว่าระบบของเขานั้นไม่เข้ากับธรรมเนียมของแมนยูที่เล่นโดยใช้ปีกในครั้งนี้นั่นเองนะ เมื่อถูกถามว่ามีปัญหากับอดีตนักเตะที่วิจารณ์เขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าในครั้งนี้หรือไม่ อาโมริมก็ได้กล่าวนะว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ปกตินะ มันเป็นความจริงที่ว่าฐานะผู้จัดการทีมของแมนยู ผมคิดว่าเรานั้นทำผลงานได้ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น เราควรจะมีคะแนนที่มากกว่านี้ โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้ ดังนั้นแล้วผมจึงยอมรับมันว่าเป็นเรื่องปกติบางครั้งพวกเขาอาจจะไม่มีข้อมูลครบถ้วน และก็มองเห็นแมนยูในมาตรฐานที่พวกเขาเคยมาที่นี่อยู่แล้ว ซึ่งชนะเสมอมันยากเลยนะสำหรับพวกเขาที่จะเห็นสโมสรของพวกเขานั้นอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ อาโมริมเองก็ปฏิเสธทฤษฎีที่ว่าการโจมตีเหล่านั้นทำให้งานของเขานั้นมันยากขึ้น การประเมินของเขานั้นเรียบง่ายกว่านั้นเยอะ ไม่ไม่ไม่เขาได้กล่าวเสริม ปัญหาคือการไม่ชนะต่างหากนะปัญหาคือตัวผมเองฐานะที่เป็นผู้จัดการทีมผมทำได้ไม่ดีพอ นั่นก็เป็นความจริงและก็ผมยอมรับได้ ปัญหาเดียวสำหรับพวกเขาก็คือแมนยูไม่ชนะและไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็น ถ้าคุณชนะก็ไม่มีปัญหา อาโมริมเนี่ยชี้ให้เห็นถึงมาตรฐานของนักเตะที่อายุน้อยบางคนที่เขาต้องใช้ในฤดูกาลที่แล้ว เป็นหลักฐานนะว่าเขานั้นกำลังทำงานกับเครื่องมือที่ไม่สามารถทำงานที่เขาต้องการในครั้งนี้ได้นั่นเองนะเรียกว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ โละน่าจะเกือบหมดทั้งทีมแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งอิราโอราชู อามัดและก็เมาสองแข้งอันตรายของผีเลยนะ เมื่องานนี้อันโทนี่อิราโอรานายใหญ่ของบอร์นมัธมองว่าอามัดดิยันโร และก็เมสันเมาส์สองนักเตะของฝั่งแมนยูนั้นเป็นตัวอันตรายในเกมที่ทั้งคู่นั้นจะต้องเจอกันในช่วงวันจันทร์นี้โดยเดอะเชอรี่เองกำลังแย่ได้ชนะในเกมลีกมาแล้วมากถึง หก เกมติดต่อกันก่อนจะเยือนกับทางด้านของโอลด์แทฟฟอร์ดของบริเวณอาโมริมที่กำลังทำงานได้ดีซึ่งทางอีราโอรามองสองนักเตะอย่างอามัชนั้นโชว์ฟอร์มได้ดีและก็เมาส์เองนั้นก็กลับมาทำผลงานได้ดีและก็เป็นตัวอันตรายของฝั่งทัพปีศาจแดงในครั้งนี้เพิ่มเติมซึ่งการเซ็นสัญญากับแนวรุกอย่างทางด้านของเอเบโมกุนย่าและก็เชสโกนั้นมันยอดเยี่ยมมากแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนนักเตะอย่างทางด้านของอามัดแล้วที่ตอนนี้มีความสำคัญมากกว่าเดิมอีราโอราก็ได้กล่าวเขาคนนี้เป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงมากกว่าเดิมและเราต้องเตรียมความพร้อมรับมือกับการดวลที่ยากลำบากสำหรับแบ็กซ้ายแบ็กขวาและก็เซนเตอร์เพราะคุณต้องรับมือกับผู้เล่นที่มีฝีเท้าที่ดีเยี่ยมหลายคนในพื้นที่เปิดอีราโอราเองยังพูดถึงเมสันเมาส์ครั้งนี้ด้วยนะว่าเมสันเมาส์นั่นเหรอเป็นผู้เล่นที่ชาญฉลาดมากเขาเลือกตำแหน่งที่ดีเสมอผมคิดว่าเขาเข้าใจและก็วิเคราะห์เกมได้ดีมากในการเลือกพื้นที่ในสนามที่เขาสามารถที่จะใช้ประโยชน์ในครั้งนี้ได้ดีที่สุดนะบางครั้งเขาก็ยืนสูงบางครั้งก็ลงต่ำบางครั้งก็ออกด้านข้างบางครั้งก็ตัดเข้ากลางและแน่นอนนะว่ามันมีเหตุผลที่ทำแบบนั้นอย่างแน่นอนนอกจากนี้เขาคงยังเป็นยอดเยี่ยมยังเขาเรียกว่ายังยอดเยี่ยมในการที่จะเล่นกับทางด้านของฟุตบอลหากว่าเรานั้นให้เวลาเขามากพอนะก็เป็นว่างานนี้เรียกว่าทางด้านของฝั่งอันโทนี อิราโอล่านั้นบอกเลยนะว่าสองนักเตะคนนี้อันตรายอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้เชลเลอร์มองผีคว้าชัยแม้จะเจองานยากในครั้งนี้ก็ตามทีนะ โดยอลันเชียเลอร์อดีตกองหน้าคนดังเชื่อว่าแมนยูจะเก็บชัยชนะเหนือบอร์นมัธในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงวันจันทร์นี้จงได้โดยปีศาจแดงจะกลับมาคว้าชัยชนะได้อีกครั้งในเกมล่าสุดเหนือวูฟตันวันเดอร์เลอร์ สี่ต่อหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วขณะที่ทัพนะฮะเชอรี่เองนั้นกำลังแย่ไม่ชนะในลีกมาแล้วมากถึงหกเกมติดต่อกันแล้วโดยเชอรี่ได้พูดถึงเกมเกมนี้บอกว่าผมคิดว่าแมนยูนั้นมีดีพอที่จะเอาชนะบอร์นมัธในครั้งนี้ได้แน่นอนว่ามันจะไม่ง่ายนะแต่กับการที่จะเล่นในรังอย่างทางด้านของโอลด์แทฟฟอร์ดผมคิดว่าพวกเขานั้นจะชนะสองเกมติดต่อกันในครั้งนี้ได้ผมขอเลือกให้กับเจ้าบ้านคว้าชัยชนะในครั้งนี้ปัจจุบันแมนยูรั้งอันดับที่แปดของตารางคะแนนด้วยการมียี่สิบห้าแต้มส่วนบอร์นมัธนั้นหล่นไปอยู่ที่สิบห้าในตอนนี้มีทั้งหมดยี่สิบแต้มในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ หายังไงเปิดชื่อสามแข้งที่อโมริมหมดสิทธิ์ใช้งานแมนยูฟัดกับบอร์นมัธลุ้นขึ้นที่ห้าในพรีเมียร์ลีกนะโดยกระทบแค่ไหนเปิดชื่อสามแข้งที่บริเวณอาโมริมกุนซือเลือดฝอยทองหมดสิทธิ์ที่จะใช้งานในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับทางด้านของบอร์นมัธลุ้นขึ้นที่ห้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่ ยี่สิบห้า ในช่วงของค่ำคืนวันนี้เรียกว่างานนี้กระทบแค่ไหนไปดูกันเปิดสังชื่อสามแข้งที่รูเบน อาโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสนั้นจะหมดสิทธิ์ใช้งานในเกมที่ปีศาจแดงแมนยูจะต้องเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเดอะเชอรี่บรอดมัชอันโดยนี่อิราโอราที่มีผู้จัดการทีมชาวเป็นโปรตุเกส กลุ่มเมืองเหยียนเพื่อที่จะลุ้นขึ้นที่ห้าพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า คืนนี้โดยคืนนี้ฟาดแข้งกันเวลาตีสามนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยโดยปัจจุบันเจ้าบ้านนั้นอยู่อันดับที่แปดของตารางคะแนนด้วยการมีทั้งหมด ยี่สิบห้า แต้มจากการแข่งขัน สิบห้า นัดเกมที่แล้วบุกไปถล่มเอาชนะหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ สี่ต่อหนึ่ง ส่วนทางด้านของทีมเยือนอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนนมี ยี่สิบ แต้มจากการลงสนาม สิบห้า นัดเกมที่แล้วเปิดบ้านเสมอกับทางด้านของสิงโตเงินครามเชลซี ศูนย์ต่อศูนย์ ล่าสุดนั้นก่อนเกมดังกล่าวรูเบน อาโมริมจะไม่มีสามนักเตะอย่างเบนจามินเชสโกหลังที่เพิ่งจะมีอาการอาหารเป็นพิษตามหลังอาอาการเจ็บเข่ารายต่อมาก็คือมัชไทเดริก ปราการหลังชาวเนเธอร์แลนด์และก็แฮร์รี่แม็กไกวร์แนวรับชาวอังกฤษที่น่าจะยังคงไม่พร้อมเกมค่ำคืนวันนี้ก็เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทางด้านของฝั่งแข้งแมนยูศึกในครั้งนี้กันด้วยนะไปชิงที่ห้าครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับอาโมริมรับผมแย่เองนะไม่ติดใจที่อดีตแข้งแมนยูนั้นรุมตำหนิโดยบริเวณอาโมริมยอมรับเป็นว่าผลงานในการคุมแมนยูของเขายังไม่ดีพอจึงเข้าใจที่อดีตแข้งออกมาวิจารณ์กันเยอะแยะมากมายพร้อมย้ำชัดไม่โกรธหรือว่าน้อยใจแม้แต่น้อยยืนยันไม่เคยคุยกับคอบบี้เมนูเรื่องการย้ายทีมท่ามกลางกระแสข่าวต่อเนื่องโดยรูเบน อาโมริมเฮดโค้ชของฝั่งแมนยูเองได้กล่าวว่าตนนั้นไม่ได้ติดใจอะไรกับบรรดาอดีตแข้งปีศาจแดงเลยที่มักจะทำตำหนิแนวทางการนำทีมของ ตนเองในครั้งนี้แม้ว่าในฤดูกาลนี้แมนยูจะมีผลงานที่ดีขึ้นมาบ้างแต่หลายคนก็มองว่ามันอาจจะยังคงไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็นซึ่งช่วงที่ผ่านมานั้นอดีตแข้งดังของแมนยูเองนั้นก็หลายคนก็ผันตัวไปเป็นกูรูนะฮะแสดงความไม่พอใจกับทางของทางฝั่งสถานการณ์ของทีมอยู่เรื่อยๆในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ โดยกันที่ทางด้านของฝั่งอโมริมเองก็ได้เปิดเผยว่าบางครั้งพวกเขาก็ไม่มีข้อมูลทั้งหมดในครั้งนี้หากว่าพวกเขานั้นประเมินจริงแมนยูจากมาตรฐานที่เกี่ยวกับทางด้านของฝั่งที่ความคิดเห็น ในหลายอาชีพในอดีตนะฮะซึ่งก็เป็นช่วงที่ทีมนั้นชนะตลอดในครั้งนี้ดังนั้นพวกเขาก็เลยทำใจยอมรับได้ยากหน่อยที่ต้องมาเห็นในสโมสรที่พวกเขารักนั้นเป็นสถานการณ์แบบนี้ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับพวกเขาหรอกนะความจริงก็คือผมคือผู้จัดการทีมของแมนยูตอนนี้และผมคิดว่าเรานั้นยังคงทำหน้าที่กันได้อย่างต่ำกว่าที่ควรจะเป็นเราควรจะต้องเก็บแต้มให้จงได้มากกว่านี้โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้ซึ่งปัญหาถ้าผมเองฐานะที่เป็นผู้จัดการทีมยังคงทำผลงานได้ไม่ดีพอและผมก็ยอมรับคำตำหนิติเตียนที่เกิดขึ้นเหล่านั้นในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง เที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ